จะเผาเด้อจะเผาเด้อไปเทลลคุณเด้อเอาแวกอยู่นี่สปวดกบขาหัวเซีบางเฮียงขามไปเวียดนามเอาโอ้เก่งเนื้อโอ้โหก็สุดเออ้ฮะเอาเอาส ไว้ไวไวไวโอหนอันหอดเครื่องก้างนหัวเซีบังเฮียงโอ้บ่านนางยางเอ้าคาดเอ้าระวังเด้อตกเด้อ ว้ยเได้กินวอดเธอเลียนนะโอ้ตาได้กินเทอเลียนอย่บน่ยโอ้ยใกลหอดพุ่นเลยใกล้เติบนอกครัวนี่ก็ได้นาะง่ยาเ เกิดมากมาคยเพาะก็ได้เห็นแหละแน่เลยอ๋อก้าวเข้าไปอีกคนนึงสาวเวียดนามอ้าไปคลิปขึ้นก่อน chít ấm áp mịn hả xe thông thì mịn ừ. đậy bò ừ. Ừ. lọi cái cần hết thì ô đơ khảo ơn xe vùng hiền Khám bay việt nam đấy Hà, ừ. hết Khám xe đèn Việt nhau có mạng Hà lát เสด็งเดียวอ้ยพอขามไปเลยก็ยุบกุเกิดตัวเงแห้งมือโอ้ยยอมแล้ตกนนันไม่ใม้แม่ไม่ดูไข่ต <c oughs> ัวน,น่าลูน้อมาปันใหญ่เรา กอเรื่องนี้ไง